สบายดีสบายดีทุกคนมือน,นี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาซื้อปีรถไฟด้วยตัวเองผ่านโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวของทานด้วยแอป LCR Ticket เนาะกดเข้าไปเลยสำหรับไคที่มังหมีสามารถดาวน์โหลดได้ที่ p Play s t o r e หรือว่า App Store ของทานเองเนาะอ่าตัวนี้ถือว่าหลังจากเข้ามาแล้วเนาะแอปมันก็ <c oughs> จะให้เขาเข้าสู่ระบบเนาะ ตัวนี้เขายัางไปได้เข้าสู่ระบบเขาอยัางมาสมารถซื้อได้เนาะเดี๋ยวก่อนยื่นเบ็ดเขาจะมาทำข้อมูลจักภายในแอปก่อนแอปตัวนี้มันก็จะมีบอกว่าระยะทางจากใสไปใสเนาะมือใดเถวจะเดินทางมาสามารถค้นหา,าก็เบ,บิ่งรายละเอียดของปีได้แต่ก่อนยื่นเดี๋ยวจะไปเข้าสู่ระบ,บบให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะกดไปที่เข้าสู่ระบบในการเข้าสู่ระบบเขาจะสามารถสมัคร โดยการลงทะเบียนใหม่เนาะถ้าเนื่องจากผัยที่ยังบ่เคยลงทะเบียนถ้าผัยที่ลงทะเบียนแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยเนาะตัวนี้ข้าพเจ้าเคยเข้าสู่ระบบไปด้วยเบอร์โทรศัพท์เนาะเดียวกับิเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรศัพท์นะกดส่งเนาะอันนี้ก็เป็นรหัสความปลอดภัยเฮ้กับเขียนตามกระเจ้าเนาะพีพีน้อย Q.E.K. โอเคกดตรงลงไปน,นี่ก็รอท่ารหัสเดี๋ยวจะมีรหัสส่งเข้าเบอร์ที่เขาพิมพ์ลงไปนี่เอาก็ใส่บอนรหัสยืนยันเนาะเดี๋ยวรอแป๊บนึ่งจะมีรหัสส่งเข้ามาโอเครหัสมาแล้ว c 8 3 C กดติ๊ก ยอมรับเข้าสู่ระบบทุกคนตัวนี้เขาสามารถซื้อเองโดยที่บอท้องไปเรียนคิวเนาะเอ่าถ้าได้เข้าระบ,บบแล้วนะมันจะเป็นซื้อของพระเจ้าเองเนาะโอเคพีอ่อ่าโอเคหลังจากนั้นเขากลับมาเลือกอยู่นี่สมมติเขาจากนครหลวงเนาะเขาช้ไปใส่เนาะเรียงเขาชี้ไปเนี่ยมันก็มีบอกดิให้เขาเลือกได้เลยเนาะอ,อ่ไปตามประเทศเนาะไปตามประเทศก็มีไปฮอด เนาะสิบสองปันนาคุณหมิ่งไต้บอหานผู้เอาอร้องเบิงว่าถ้าเกิดเราไปคุณหมิ่งไต้นี่มันชีประมาณราคาเท่าไหร่นะเมื่อวันทีน่เนาะเมื่อนี้วันทิตเนาะก็สามารถซื้อ่วงหน้าได้เพราะนะเป็นสองอาทิตย์พรานะ่ะเขาก็ล้องใส่วันทีน่สองสามลองเบิงค้นหานเนาะราคาปีกับจากนาครหล,ลวงเนาะไปคุ้งมิงไต้ก็มีแต่หนึ่งล้านสามแสนห้าสิบห้าพันอ่าโอเคเดี๋ยวเขาลอง ลองเลือกเขาก็มีเลือกมือได้ว่าเอามือใดมือใดมือใด,อดฮะนะนะตัวนี้เดี๋ยวสิลองไป 12, งสิบซองปันนาเบิ่งวัามัสีที่ประมาณเท่าใดกีบนะตามประเทศไปชิบสองปันนาเนาะจากนาักอหลวงไปชิบสองปันนาลองเบอง์นะชิบสองปันนานี่จุดที่เจ็ดแสนนะทุกคนห็นบอกก็โอเคเนาะ เออตัวนี้เดี๋ยวเขาจะล้องไปหลวงหลวงพระบางเนาะถานะครวมไปหลวงพระบางค้นหาเขาก็สามารถค้นหาแล้วก็จองผ่านได้ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นภายในประเทศขอให้เขาจองได้ในซีมือนอะซีมือลลวงหน้าธนาคารเวลาซื้อปีเขาบอสามารถจองในมือต่อไปได้เห็นบอกคือบางทีสาวเขาจองได้หอเตยทีทศสามทสี่ทห้าเนี่ยบอสามารถจองได้นะบางทีเขาลองจองเข้าไป ก็เบงมันจะจะมีรายละเอียดของเที่ยวรถไฟว่าโมงไหลไปโมงไหลราคาเท่าไหรนน่ี้นะเนาะเมื่อเขาได้ราคาที่โอเคแล้วกดเข้าไปเนาะเขากำมันจะมีบอกเขาจองมีบอลชั้นหนึ่งชั้นสองเขาก็จองกดจองเข้าไปมันก็จะเป็นการซื้อเลทุกคนอลองจองตัวนี้ลองเองบงบอลหนึ่งชั้นสองจองเห็นปะหลังจากจองแล้วมันากาสีไม้เขา,าใส่เพิ่มผู้โดยสารเนาะเอะอเขาใส่เพิ่มผู้โดยสารบอรถ้าเกิดเขาจะไป เนี่ยเรามีบัตรที่เราลงทะเบียนไว้ทุกคนเนาะเขากระติกออกของเขาเขาไปคนเดียวไปจกคนหรือเขาที่ไปหลายคนเขาก็เพิ่มผู้โดยสารเข้าไปหลังนะจากกดเข้าไปแล้วกดเพิ่มผู้โดยสารแล้วกดขั้นตอนต่อไปนะทุกคนก็ดไี่เป็นการซื้อแบบง่ายๆทุกคนไม่ได้ยุ่งยากอีกอย่างเลยเนาะอ่า,อา,นะอาโอเคสำหรับผ่ที่ยังไม่เคยซื้อก็สามารถซื้อได้นะเนาะอย่าชีล้องไปเบิงปีตัวเก่าที่เราเคยซื้อผ่านมานะเนาะอ่านี่มาทุกคนเนาะ เมื่อเขาได้ปี่มาแล้วนี่นะอันนี้ปี่ที่เดินทางเนาะเมื่อเขาได้ปี่มาแล้วเขาก็สามารถใส่ปี่ตัวนี้ในการยืนยันเนาะในการาให้กับเจ้าขวดสแกนเนาะมันก็จะมีโตขึ้นมาให้เขาเป็นเป็นปี่แล้วก็จะมีบอดจ์แกนให้เขานะ,นะเขาก็สามารถใส่ตัวนี้อยู่โทรศัพท์ทพข้อนี่เดย์พานโดยที่บรต้องไปแลกเอาปีอยู่บอดสถานีได้เลยเขาเปิดอยู่ในโทรศัพท์เราก็เปิดบนปีของเรานี่นะ แล้วก็เปิดสดซื้อของเขานี่นะเปิดซื้อของเขาเข้าไปแล้วมันก็นจะมีให้เขาว่าน,ะสน, QR, น,นะสแกน Q R เขาก็ดีงกับยอดสแกนสามารถเข้าออกได้ทุกสถานีราคาอยู่นี่ก็ถือว่าโอเคเลยหนอบางคนให้กับยอดจองให้กับยอดก็บวกเพิ่มบวกเงินเข้าไปอันนี้เขาสามารถติดตั้งแล้วก็โหลดเองซื้อเองได้ซื้อสบายภายในโทรศัพท์ของท่านเองเนะคลิปนี้มีประโยชน์กับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แด,ดร์ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปจะต่อไปขอบใจบาย